สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับในช่วงของ Top 11 2021 วันนี้นะครับ ได้มีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ใน YouTube นะครับอยากให้ผม นำเสนอคลิปที่มีการซื้อขายนักเตะนะครับอ้าวทักทายเพื่อนๆหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวมาแจมนะฮะ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อขายนักเตะนะครับ ผมมีคลิปหนึ่งที่ผม ทำการต่อรองในการซื้อขายนักเตะไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับแต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากขาย นักเตะของเพื่อนนะครับจะทำอย่างไรนะครับก็ ก่อนอื่นนะครับให้เข้าไปที่ เมนูทีมนะฮะ เมนูทีม มันจะมีนักเตะ ที่เราต้องการขาย สมมุติว่า เราต้องการขาย คนนี้นะครับเบคนะฮะ สมมติเราต้องการขายคนนี้นะครับ ก็ให้เลือกนักเตะขึ้นมาคนที่เราต้องการขายนะครับขึ้นเมนูขึ้นมานะครับ แล้วให้เพื่อนๆเลือกเข้าไปที่สัญญานะครับ เห็นไหมครับพอเข้ามาที่สัญญามันจะมีคำว่าต่อสัญญาขายโดยประมูลหรือขายเลยอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้แหละครับที่ จะเป็นการขายนักเตะนะครับในช่องที่ว่าขายเลยนี่ก็คือว่าสมมุติว่าเรากดขายเลยจะมีราคาขึ้นมาอย่างเช่นเนี่ย จะเป็น12 ล้านนะครับก็ขึ้นมาประมาณครึ่งนึงอะเนาะ ขึ้นอยู่กับอายุสัญญานะฮะแล้วก็ถ้าเรากดขายโดยการประมูลนะครับสมมติขายโดยการประมูล ตัวนี้ก็ขายโดยการประมูลก็คือเราจะตั้งราคาเริ่มต้นของการประมูลใช่ไหมฮะ ปึ๊บสมมุติว่าผมตั้งไว้ที่ นี่นะครับ17หรือว่าได้เยอะที่สุดเท่าไหร่อ่ะ22 ล้านสมมติ22 ล้านก็กดถูกกดเครื่องหมายถูก ปั๊บนะครับก็ ตัวนี้นะครับผู้เล่นก็จะอยู่ในการประมูลนาน48ชั่วโมงนะครับ ประมูลอยู่ตรงไหนก็คือตรงนี้ครับ ให้เพื่อนๆไปที่ การซื้อขายนะครับ คนที่เราปล่อยออกมานะครับจะมาอยู่ในลิสต์นี้ นะครับ โดยจะมีการเวียนไปเรื่อยๆนะครับเวียน หมุนเวียนสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ จะมีรายชื่อขึ้นมานะครับ ก็คนที่เขาจะมาซื้อ นะครับ นักเตะเขาก็จะเข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็จะเลือกที่คุณภาพหรือเลือกที่ตำแหน่งหน้าที่นะฮะ แล้วก็จะทำการ กดซื้อนะครับ อย่างเช่นกดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ก็จะเสนอราคา โดยใช้โทเค็นแล้วก็เงินในการซื้อนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่เสนอราคาเนี่ย สมมุติว่าเราต้องการจะซื้อคนนี้เราก็เสนอราคาไปนะครับ ก็กดปึ้งนะครับ มันก็จะขึ้น ไปเรื่อยๆแบบนี้คือการซื้อนะครับ แล้วนักเตะของเราก็จะมาอยู่ใน list นี้แหละครับ จะมาอยู่ใน list นี้ นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการขายนักเตะนะครับ ส่วน การซื้อนักเตะเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะครับ แบบที่ 1 เราซื้อจากเพื่อนนะครับ แบบที่ 2 ซื้อจากตลาดแบบนี้นะครับ ตลาดซื้อขาย 3 ซื้อจาก แมวมองนะครับ จะมีแมวมอง นะครับ การซื้อจากแมวมองเนี่ยผมว่ามันก็ คล้ายๆว่าเราจะได้ชัวร์ๆครับ คือแมวมองเขาจะไปเลือกมาแล้วว่านักเตะ เนี่ยครับตามนี้เลย เราก็เลือกได้เลยนะครับ ก็จะซื้อก็จะใช้เงินประมาณนี้ ใช้โทเค็นประมาณนี้นะครับ หรือเลือกจากการต่อรองซึ่งมันจะมีระยะเวลาของการต่อรองเนี่ยครับแบบนี้ซึ่งผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ สมมติว่าผมต้องการแบ็กซ้ายก็เนี่ยครับ เราก็จะยื่นราคา ไปที่เจ้าของทีมโดยการ เพิ่มหรือว่าอันนี้นะครับกำหนดราคาไป สมมุติว่าผมต้องการซื้อคนนี้ที่ เนี่ยราคานี้ก็จะเป็นยื่นไปประมาณนี้นะครับ ก็กด เสนอราคาไปได้นะครับ หรืออีกวิธีการหนึ่งมันจะมีผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยก็จะไปหานักเตะ มานะครับ ว่าทีมเรานะ อ่อนตำแหน่งไหนนะครับ ผู้ช่วยนี้จะไปช่วยหามาครับ อย่างเช่นตอนนี้คือมันมี นักเตะกองหน้า ซึ่ง มีพลังน้อยนะครับ อย่างทีมของผมเนี่ย สมมติทีมของผมเนี่ย มันจะมีคนหนึ่งนะครับ เนี่ยคนที่เป็น หน้าตัวที่2คือดวงสีเนี่ย นะครับ อาทิตย์ดวงสีเนี่ยนะก็คนนี้จะอยู่ที่ 71% หรือ 72 ประมาณนี้ครับ 4 ดาวกว่าๆทีนี้ตัวของผู้ช่วยเนี่ยก็จะไปหานักเตะนะครับที่มีพลัง สูงกว่า คนที่อยู่ในทีมของเราเนี่ยเห็นไหมฮะ มี 6 ดาว 6 ดาวฮะ6 ดาวกว่าๆประมาณแล้วก็เกือบ 6 ดาวนะครับ แต่ว่าราคาก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ 28 โทเค็นแต่ข้อดีของตรงที่ผู้ช่วยหามานี่คือเราจะไม่สูญเงินนะครับ เห็นไหมครับ เงินเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ เราจะไม่สูญเงิน เราไม่ต้องเสียเงินพูดง่ายๆก็ใช้แต่โทเค็นซื้อ นี่คือข้อดีครับ ประหยัดเงินนะฮะ 28 โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าคลิปนี้คงจะตอบคำถามเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือคลิปหน้าอยากให้ผมทำ อะไรนะครับ เกี่ยวกับ Top 11 2021 ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ